สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ชมรีวิวนะครับ เจ้าตัว Frogman G W F A หนึ่งพัน ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานร่วมกับ Smartphone ครับ แต่ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรลึกมากนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่าเป็นนักดำน้ำนะครับหรือว่า diving อะไรแบบนั้นเนาะนะครับแต่ก็เบื้องต้นก็คือจะสามารถแนะนำให้เพื่อนๆรู้ว่าเวลาเราเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยต้องใช้แอปตัวไหนเชื่อมต่อยังไง แล้วมันสามารถรองรับการทำงานหรือการตั้งค่าอะไรได้บ้างในแอปพลิเคชันตัวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าเจ้าความสามารถของเจ้าตัว Frogman นะครับ G W F A หนึ่งพัน นะครับหรือว่า New Model Frogman ล่าสุดเนี่ยนะครับมันจะสามารถทำงานร่วมกับ Smartphone ได้อย่างไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวขึ้นจอให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับนี่ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วในเรื่องของการรีวิวนะครับเจ้าตัวนาฬิกา Frogman ตัวนี้นะครับว่ามันรองรับการเชื่อมต่อกับ Smartphone นะครับรวมถึงเนี่ยมันสามารถตั้งเวลาง่ายๆนะครับหรือใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับทาง Smartphone ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นก็อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ดูเลยนะครับนี่ปึ๊บ แอปพลิเคชันที่เพื่อนๆจะต้องใช้งานก็คือเจ้าตัว G-Shock Connected ครับซึ่งเจ้าตัว G-Shock Connected เนี่ยนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้กับตัว G-Shock นะครับในรุ่นที่ทาง Casio เขาออกมานะครับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นพวก เอ็ม ที จี G-Steel อะไรต่างๆนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยสมมติเพื่อนๆสังเกตไหมฮะเห็นไหมฮะมันจะรองรับรุ่นหลากหลายรุ่นมากๆที่ใช้งานกับเจ้าตัวเขาเรียกว่า G-Shock Connected นะครับก็จะมีแค่ จี บี ดี เอช หนึ่งพัน หรือว่า G-Squad นะครับหรือว่า จี บี ดี หนึ่งร้อย นะครับที่ใช้งานกับแอปพลิเคชัน G-Shock Move นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราเปิดเข้ามานะครับก็เลือกรุ่นนาฬิกาที่มันตรงกับรุ่นของเราเลยจะสังเกตว่าอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะ G W F A หนึ่งพัน นะครับเราก็เลือกรุ่นเลยฮะ พอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคำแนะนำว่าให้เรากดเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันครับวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับก็กดตามที่เขาแนะนำเลยก็คือปุ่มนี้นะฮะปุ่มขวาล่างนะครับปึ๊บ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฮะอ่าให้เข็มวินาทีมันเลื่อนมาที่ตัว C นะครับก็จะเป็นสถานะ Register เห็นไหมครับพอกดปุ๊บเห็นไหมครับ พอขึ้นสถานะ Register ที่ Smartphone เราก็กดเข้าไปเลยรอสักครู่หนึ่งมันจะทำการเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาของเราฮะเห็นไหมฮะจะสังเกตว่าตอนนี้เวลามันจะปรับแล้วเห็นไหม อ่าเห็นไหมฮะเวลาหมุนติ้ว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 เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนาฬิกาของเราหรือเจ้า Frogman เนี่ยมันก็ปรับเวลาแล้วเรียบร้อยตาม จี พี เอส ในนาฬิกาของเราเห็นไหมครับแล้วมันก็จะ guideline เบื้องต้นว่านะครับนาฬิกาของเราสามารถทำงานร่วมกับสมาร์ท Phone ได้อย่างไรบ้างนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันไกด์นะครับ แนะนำการใช้งานเจ้าตัว Frogman ตัวนี้นะครับ Diving Log ก็คือบันทึกการดำน้ำของเราไว้เพื่อที่จะเอามาดูใน Smartphone ในถึงของในเรื่องของรายละเอียดต่างๆได้นะครับ World Time สามารถตั้งเวลาโลกได้ผ่านตัว Smartphone เลยนะครับ ก็สามารถคลิกง่ายๆ แล้วก็เชื่อมต่อในเรื่องของเวลาเข้าไปที่นาฬิกาของเราได้เลย รวมถึง Utility ต่างๆนะครับ การตั้งค่า Alarm Timer อะไรต่างๆ ก็สามารถตั้งได้ผ่านเจ้าตัว Smartphone ผมกด Start เลยนะครับ พอกด Start เข้ามาเราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ หน้าจอแบบนี้คือหน้าจอทำงานกับ Smartphone ของเจ้าตัว Frogman GWF-A หนึ่งพัน นี่แหละครับ วิธีการนะฮะ มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมขอไปอย่างนี้เลยในการอธิบายแบบรวดเร็วให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ สังเกตว่ามันจะสามารถดูในเรื่องของระดับกราฟน้ำขึ้นน้ำลงที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับ ได้มากกว่า สามร้อย พื้นที่ทั่วโลกนะฮะ ในเรื่องของจุดของการดำน้ำหรือว่าตรงทะเลที่เราสามารถดูได้ ผมขออนุญาตคลิกเข้าไปให้ดูเลยฮะ พอเราคลิกเข้ามานะครับ มันจะเป็นลิงก์กับตัวเขาเรียกว่าแผนที่เลยนะครับ ลิงก์กับตัวแผนที่เลย ซึ่งเราสามารถเลือกจุดดำน้ำนะหรือว่าเลือกจุดเขาเรียกว่าที่เราต้องการดูนะครับ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงได้นะครับ ก็สมมุติว่าผมจะลองพิมพ์เป็นประเทศไทยแล้วกันครับ อ่าผม search Thailand นะ นะครับ ผม search Thailand นะครับ ก็พอ search Thailand นะครับ ผมขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะผมคลิกสักตัวหนึ่งนะครับ ประเทศไทย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอ่าจะขอเลื่อนเป็นตัวอย่างนี้เห็นไหมฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีจุดสีแดงๆเห็นไหม มันจะมีจุดสีแดงแต่นี้ไม่ใช่ประเทศไทยนะ ผมขอ search ใหม่ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วไทยแลนด์นี่นะครับ นี่มาแล้วครับนี่นะครับมาแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าเวลาเรา search มาครับเพื่อนๆครับ เวลาเรา search มาเราก็จะเจอเป็นแผนที่แบบนี้เลย ซึ่งมันจะสามารถบอกจุดดำน้ำต่างๆได้ด้วยเห็นไหมฮะนี่ประเทศเราเห็นไหมด้ามขวาน นี่ด้ามขวานด้ามขวาน นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีจุดสีแดงๆขึ้นเต็ม map เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เราจะสามารถเช็คระดับน้ำนะครับว่ามันระดับน้ำขึ้นลงอะไรยังไงบ้างผมซูมเข้าไปใกล้ๆ สมมุติว่า อ่าเอาแบบ บ้านเราหน่อย นี่มีสุราษฎร์ธานีด้วยนะเห็นไหมเอาแถวสุราษฎร์แถวสุราษฎร์ผมคลิกเข้าไปที่จุดสีแดงสักจุดหนึ่ง นะครับอ่านี่นะครับเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นจุดมาให้เราเลยนะครับ ตรงจุดที่เราจะสามารถดูระดับน้ำขึ้นน้ำลงได้นะครับ หรือว่าจุดที่เป็นจุดดำน้ำเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะมันจะบอกเลยนะครับไทยแลนด์บอกลองติจูดลัติจูดบอกคือบอกจุดในแผนที่เลยเอาง่ายๆนะครับ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นว่าระดับน้ำขึ้นสูงสุดณเวลาเห็นไหมฮะมันก็จะมีบอกเวลาไว้เลย นี่คือข้อดีแล้วเราสามารถส่งในเรื่องของตัวอ่า location แล้วก็ตัวเวลาตรงนี้ไปได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะมันพอมันเข้าไปที่นาฬิกาของเรานาฬิกาของเราก็จะตอบสนองเห็นไหม นี่ผมก็ไม่ได้แม่นเรื่องของการดำน้ำมากนะครับ แต่ว่าอันนี้คือฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับ หรือว่าพี่ๆที่ดำน้ำเนี่ยก็จะสามารถดูเวลาในเรื่องของพระอาทิตย์ดูระดับน้ำนะครับ ดูระดับน้ำขึ้นระดับน้ำลงได้ง่าย ๆเลยนะครับ ผ่านการเซตแล้วก็ดูค่าตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่ จะสังเกตว่าจุดแดงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดติดทะเลเนาะที่เราดูระดับน้ำขึ้นลงได้นี่ผมซูมเข้ามาแถวชลบุรี นี่นะครับแถวชลบุรีพอคลิกเข้ามาเหมือนกันนะฮะนี้เห็นไหมฮะ High Tide Time ก็คือว่าระดับน้ำสูงสุดที่หนึ่งทุ่มสิบสี่นาทีเห็นไหมเราก็สามารถคลิกได้นะครับคือแต่ละจุดมันก็จะมีเวลาที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูระดับน้ำขึ้นระดับน้ำลงได้นะครับคนที่คล่องหรือว่าคนที่เป๊ะกว่าผมก็สามารถมาคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับในแง่ของระดับน้ำขึ้นน้ำลงอันนี้ผมพูดให้ฟังคร่าวๆว่าเราสามารถใช้งานฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับซึ่งสามารถ search ได้มากกว่า สามพัน จุดทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เยอะมากเห็นไหมจุดสีแดงๆเพียบเลยฮะ ผมย้อนกลับไปนะครับนะผมย้อนกลับไปเนาะนี่คือฟังก์ชันในเรื่องของการดูระดับน้ำขึ้นน้ำลงนะครับก็คือ สามพัน จุดทั่วโลกเห็นไหมฮะแล้วก็อันนี้เป็น Dive Mode นะครับ Dive Mode นี่ก็คือเราสามารถคลิกปุ่มตามที่เขาแนะนำไว้เลยค้างไว้สองวินาทีนะครับก็จะเข้าสู่โหมดการดำการดำน้ำนะครับเริ่มต้นการเก็บในเรื่องของค่าต่างๆเวลงเวลาต่างๆที่เราสามารถเอามาดูได้นะครับ about the diving log function นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันสามารถบันทึกตัวจุดที่เราไปดำน้ำได้ด้วยซึ่งเราสามารถเอามาดูได้นะครับทีหลังเห็นไหมครับมันจะมีบอกอธิบายการใช้งานให้หมดเลยเวลาเราไปใช้งานนะครับก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ผมไม่ลงลึกเนาะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนรองรับการดำน้ำและสามารถเอามาดูใน Smartphone ได้เลยนะครับหน้าแรก จะเป็น guideline การใช้งานเจ้าตัว Frogman ตัว GWF-A หนึ่งพัน ตัวนี้ นะครับมันก็จะบอกเลยว่ามันใช้งานเพิ่มเติมอะไรยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้เห็นไหม record การ dive เห็นไหมฮะมันจะบอกหมดเลยว่าถ้าเราต้องการ record เรา กดเข้าตรงไหนบันทึกยังไงบ้างนะครับอ่าดูระดับน้ำ อ่ากราฟระดับน้ำขึ้นน้ำลงเห็นไหมฮะก็สามารถดูได้เห็นไหมฮะ นี่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี guideline บอกเราไว้นะครับ ทุกอย่างเลยเห็นไหมครับนี่การดูในส่วนของกราฟระดับน้ำนะครับระดับน้ำขึ้นระดับน้ำลงมันก็จะบอกแนะนำไว้หมดเลยว่าเราดูยังไงผ่านระบบอนาล็อกที่หน้าจอนาฬิกา Stop Watch Timer Alarm นะครับ Dive Mode นะครับ World Time คือมีอธิบายให้หมดเลยพูดง่ายๆว่าคือมันดูได้ง่ายๆผ่านการแนะนำตรงนี้เลยเราแทบจะไม่ต้องอ่านคู่มือเลยครับ นี่นะครับแล้วก็สุดท้าย World Time ฝั่งนี้ที่เราใช้บ่อยๆนะครับก็คือสามารถตั้งเวลานะครับตั้งเวลาโลกได้เลยนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าสมมติว่าผมตั้งเป็น อ่าลอนดอนนี่ผมก็คลิกเลยครับ ตอนนี้เราต้องการตั้งเวลา World Time เป็นลอนดอนแล้วก็กด Send to Watch เลยฮะอ่า Send City to Watch ห้าโมงสามนาทีลอนดอนตรงนี้เพื่อนๆสังเกตไอ้ตรงช่องเล็กๆเห็นไหมฮะอ่าตรงช่องเล็กๆจะสังเกตว่าตัว World Time ก็จะเป็นห้าโมงสามนาทีแล้วเห็นไหมนะครับมันจะลิงก์ในส่วนของเวลาลอนดอนให้กับเรานะครับนี่ สิบแปดนาฬิกาศูนย์สาม นี่อันนี้มันอัปเดตเวลาให้เราแล้วเวลาลอนดอนนะตอนนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะตรงวงเล็กๆ ตรง World Time ก็จะปรับเวลาเป็นลอนดอนแล้วเรียบร้อยนะครับหน้าจอหลักก็จะเป็นตัว Home Time หรือว่าเวลาปัจจุบันนะครับอ่าง่ายไหมง่ายมากๆ ถ้าอยากสลับก็ง่ายๆครับ คลิกตรงนี้ได้เลย มันก็จะสลับ Home Time กับ World Time ให้เราฮะ นี่เห็นไหมฮะ การตั้งเวลาผมว่า G-Shock Connected เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเคยใช้งานเนี่ยก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันง่ายมาก เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมาคอยหมุนเม็ดมะยมแล้วครับ การตั้งเวลาสำหรับเจ้า G-Shock เนี่ยนะครับสะดวกสบายมากๆ กดคลิกเดียวนาฬิกานี้ก็ คือเอาง่ายๆว่าข้อมูลเวลามันเชื่อมต่อกับ จี พี เอส เพื่อนๆก็ลองคิดดูว่ามันตรงขนาดไหนครับ แน่นอนว่ามันตรงมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเชื่อมต่อกับ จี พี เอส โดยตรง นะครับ นี่เวลาปรับแล้วนะครับ อันนี้ Utility นะครับ Utility ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของตัวนาฬิกาของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Alarm Timer เราก็สามารถตั้งได้ในนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เป็นปุ่มตั้งค่า ปุ่มตั้งค่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เราคลิกเข้ามาที่ตัวชื่อรุ่นของเรา มันก็จะมี setting ในส่วนของ Phone Finder นะครับ การค้นหามือถือ ตั้งเสียงต่างๆได้นะครับ รูปแบบของเสียง อ่า เห็นไหมฮะ ตั้งโหมดเสียงได้นะครับ เพิ่ม volume ได้ ลด volume ได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับ ในเรื่องของนาฬิกาของเราผ่านตัว Smartphone ได้เลย เห็นไหมฮะ Time Adjustment นะครับ adjust the home position อะไรต่างๆ คือมันมันสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ เพื่อนๆก็ลองลองไปเล่นดูครับ ตัวแอปตัวนี้เนี่ยมันก็จะรองรับในส่วนของตัวรุ่นของนาฬิกาที่มีความแตกต่างกันนะครับ ก็เล่นไม่ยากเข้าใจไม่ยากครับ อ่า เห็นไหมฮะ นี่คือภาพรวมของแอปพลิเคชันครับ ก็ผมมาอธิบายให้ฟังเผื่อว่าเพื่อนๆที่เวลาเอาไปใช้งานเจ้าตัว Foxman ตัวนี้ว่า เฮ้ย ตกลง Foxman ตัวนี้มันรุ่นใหม่มันดียังไง มันใช้งานกับ Smartphone แล้วมันหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆจะได้มีข้อมูลครับว่า เฮ้ย จริงๆแล้วระบบอนาล็อกกับการดำน้ำเนี่ยนะครับ หรือว่าการใช้งานร่วมกับ Smartphone เนี่ย ผมต้องบอกว่า คือทำออกมาได้ดีเลยนะ ไม่ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้ครับ เพื่อที่จะมาแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานเจ้าตัว Foxman Gwf-A หนึ่งพัน ในรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Smartphone นะครับ ก็จะได้เห็นภาพว่าเวลามันใช้งานร่วมกับ Smartphone ใช้งานยังไงนะครับ ต้องเริ่มต้นแบบไหนบ้าง ก็ต้องบอกว่าไฮโซไฮซอเลยนะ นอกจากดีไซน์จะดู Luxury ขึ้น ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่เที่ยวใส่ทำงานแล้วยังสามารถทำงานร่วมกับ Smartphone ได้ ผมว่าก็เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงโฉม นะครับเปลี่ยนแปลงเจ้าความล้ำสมัยของเจ้า Foxman ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ที่เหลือก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับว่าถูกใจไหมกับเจ้า Foxman ตัวโมเดลล่าสุดตัวนี้ วันนี้ผมขอมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับ G-Shock by G-Zap อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ G-Shock by G-Zap Channel ด้วย สวัสดีครับ